คอนโดหรูนางเอกดัง ปูไปรยา เป็นอีกหนึ่งสาวที่ช่วงนี้ดูจะฮอตมากเป็นพิเศษค่ะสำหรับปูไปรยาสวนดอกไม้ ที่ตั้งแต่โกอินเตอร์งานก็เข้าไม่เว้นแต่ละวันเลยล่ะค่ะ ซึ่งเมื่อหลายปีก่อนสาวปูเธอก็ได้อัพรูปลง ไอ จี อวดภาพวิวอพาร์ตเมนต์สุดหรูของตัวเองที่ตั้งอยู่ใจกลางเมืองนิวยอร์กสหรัฐอเมริกาค่ะ โดยเธอได้เผยแคปชั่น เป็นอพาร์ตเมนต์หลังแรกในต่างประเทศ ความฝันของเธอเป็นจริงแล้ว มีข้อความว่า First apartment abroad Today was a life dream come true ความฝันเป็นจริง รอตอนต่อไปนะคะทุกคน แต่งานไทยรับเต็มที่นะคะ พร้อมลุยค่ะ ติดต่อมาเลย ซึ่งภายหลังจากที่เธอกลับมาที่เมืองไทยแล้วนะคะ เธอก็ได้มีที่พักอาศัยเป็นคอนโดหรูอยู่ที่เมืองไทยเช่นกัน โดยเธอเผยว่าตอนซื้อราคาก็สูงประมาณหนึ่ง แต่ทั้งหมดซื้อและหามาได้ด้วยตัวเอง นอกจากนี้เธอยังเผยอีกว่า แท้จริงแล้วอพาร์ตเมนต์ที่อยู่นิวยอร์กเช่าอยู่ค่ะ แต่มี plan ว่าจะซื้อมาเป็นของตัวเอง เพราะที่ผ่านมาเธอพยายามบินไปเมืองนอก สู้ไปหางานที่เมืองนอก เลิกซื้อของหรูๆ เพราะอยากมีหนังและไปเดินแบบที่เมืองนอกก็ต้องออกเงินเอง ไม่มีผู้สนับสนุนด้วย อย่างไปเดินพรมแดงที่คาน ทริปหนึ่งอาทิตย์หนึ่งต้องใช้จ่ายเจ็ดหลัก เพราะต้องการสร้างกระแส ถ้าหากไม่ลงทุนจะมีกระแสได้ยังไง นอกจากนี้ปูไปรยายังเผยเรื่องความรักของเธออีกด้วยว่า ไม่ชอบเป็นตุ๊กตาของใคร ชอบทำงาน เศรษฐีพันล้านมาจีบก็ไม่ชอบ เพราะเงินที่คนอื่นให้มาไม่สมศักดิ์ศรีเท่าเงินของตัวเอง เงินตัวเองซื้อรถขับ ซื้อรองเท้าใส่เอง มันใส่เดินแล้วภูมิใจกว่า ปูไปรยากล่าวค่ะ